สวัสดีวันปีใหม่พา ให้บรรดาเราท่านรื่นรม ฤกษ์ยามดีเปรมปรีชื่นชม ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาพวงท่านสุขสี โปรดประทานพรโดยปราณี ให้ชาวไทยล้วนมีโชคชัย ให้บรรดาปวงท่านสุขสันต์ทุกวันทุกคืนชื่นชมให้สมฤทัย ให้รุ่งเรืองในวันปีใหม่ ของชาวไทยจงสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันเสาร์วันหยุดสบายๆแบบนี้นะคะเพิ่งผ่านช่วงเทศกาลสงกรานต์มาเป็นยังไงบ้างคะพี่โจ้ไปไหนมาช่วงสงกรานต์คะ
อ๋อพี่กลับบ้านทางใต้ครับ จริงๆนะครับพี่ขับรถกลับบ้านเองนะครับ
อืม
จริงๆอยากได้รถดีๆลุยๆสักหนึ่งคันครับน้องพลอย
อืม แหมพูดดีก็ตอบโจทย์เลยนะคะวันนี้เราเลยมีรถดีๆมาแนะนำให้พี่โจ้ได้รู้จักกันด้วย
ใช่ครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปเข้าในส่วนของตัวรถวันนี้นะครับขออัปเดตงานน้องพลอยก่อนแล้วกันเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยพี่ติดตามตลอดเลยครับกับนางฟ้าชาลีใช่ไหมครับ
ค่ะ จริงเหรอติดตามจริงๆเหรอโอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะตอนนี้นางฟ้าชาลีก็
ใช่ครับ ใช่ครับ
อี พี ห้า อี พี หก แล้วนะคะอีพีแล้ว
ใช่ครับกับครั้งที่แล้วที่ไปดิ้งดองเนี่ยพี่ชอบมากเลยนะครับ
ดองกี้พี่
อ๋อดองกี้ครับผม
ดองกี้
<laughs> ครับครับ
แล้วก็ อี พี หน้านะคะก็เดี๋ยวจะไปที่ไหนเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงแต่ว่าก็เป็นห้างเปิดใหม่เหมือนกันนะแต่ว่าจะแตกต่างจากดองกี้นิดนึง
อืมครับ
อี พี หน้านี่จะ luxury นิดนึงฝากติดตามด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับและตอนนี้เราก็อยู่กันที่ BENZ NK นะครับศูนย์รวมเบนซ์มาตรฐานอันดับหนึ่งของไทยนะครับโดยเรามีรถเบนซ์สวยๆให้คุณเลือกครบทุกรุ่นทุกคลาสมากที่สุดในเมืองไทยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคันโดยเรามีการจอดเรียงจัดแบ่งหมวดหมู่แต่ละรุ่นแต่ละคลาสอย่างสวยงามชัดเจนนะครับเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับพร้อมด้วยชื่อเสียงและประสบการณ์กว่าห้าสิบปีเป็นเครื่องการันตีถึงคุณภาพมาตรฐานอย่างแท้จริงเลยครับ
และนอกเหนือจากโชว์รูมที่สวยงามและได้มาตรฐานนะคะเรายังมีร้านกาแฟ True Coffee ค่ะบรรยากาศสบายๆในวันสบายๆพร้อมเบเกอรี่ชั้นเลิศต่างๆมากมายไว้คอยบริการลูกค้าทุกท่านอีกด้วยค่ะ
และที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่รักการแต่งรถนะครับเรายังมีร้าน Pro Drive Shop นะครับศูนย์จำหน่ายและนำเข้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์สำหรับรถยุโรปนะครับและรถยนต์ซุปเปอร์คาร์ชั้นนำระดับโลกมาไว้คอยให้บริการลูกค้าทุกท่านด้วยครับ
และเพื่อความมั่นใจสูงสุดสำหรับลูกค้าทุกท่านนะคะเรายังมีศูนย์บริการ เอ็น เค Service Center ศูนย์ซ่อมบริการมาตรฐานขนาดใหญ่กว่า ห้าสิบ ช่องซ่อมพร้อมทีมช่างมืออาชีพประสบการณ์สูงไว้คอยดูแลลูกค้าทุกท่านตลอดอายุการใช้งานอีกด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ามาที่ BENZ เอ็น เค ที่เดียวจบครบทุกความต้องการอย่างแท้จริงเลยครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ รถที่เรานำมาเรียกน้ำย่อยสำหรับมื้อกลางวันวันนี้นะคะ ก็คือ จี แอล อี สองห้าศูนย์ ดี Exclusive คันนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ และนี่ก็คือสายหล่อและก็สายลุยอีกหนึ่งคันนะครับที่ได้รับความนิยมสูงสุดเช่นกันนะครับถึงแม้รุ่นนี้นะครับจะเป็นตัว Exclusive นะครับแต่ว่าบอดี้กับเครื่องยนต์เนี่ยนะครับก็ไม่แพ้รุ่นตัวท็อปอย่าง เอ เอ็ม จี เลยทีเดียว แถมยังมากับสีพิเศษนะครับที่เป็นสี Telluride Grey นะครับให้ความสวยงามแล้วก็โดดเด่นบนท้องถนนด้วย ส่วนตัวรถแล้วก็การออกแบบเนี่ยออกแบบมาได้สวยงามนะครับผสมผสานนะครับระหว่างความเป็น เอส ยู วี แล้วก็ความเป็นสปอร์ตด้วย สังเกตได้จากตัว body part ต่างๆนะครับจะมีแถบสีโครเมียมสวยงามชัดเจน ซึ่งสอดรับกับสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ดาวใหญ่ด้านหน้าเลย ส่วนไฟหน้านะครับมาด้วยไฟหน้าระบบ Intelligent Light System นะครับเรียกได้ว่าสวยงามแล้วก็มีความปลอดภัยเต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามองด้านข้างเราจะเห็นถึงความยักษ์ใหญ่ของรถคันนี้นะครับสามารถลุยไปได้นะครับและบรรทุกนะครับในส่วนของผู้โดยสารนะครับและสัมภาระได้อย่างเต็มที่เลย และยังมาพร้อมกับล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้วสวยงามมากๆครับ
และสำหรับด้านท้ายของคันนี้นะคะ ต้องบอกว่าโดดเด่นไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนอกจากสีของเขาที่โดดเด่นแล้วนะคะ ไฟท้ายเขาก็ยังโดดเด่นไม่แพ้กันค่ะ มากับไฟท้าย แอล อี ดี นะคะ ที่เรียงเส้นได้สวยงามมากๆทำให้คันนี้เนี่ยดูทันสมัยแล้วก็โฉบเฉี่ยวเลยทีเดียวค่ะ พร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่นะคะ และห้องสัมภาระของเขาค่ะ มาดูกันค่ะว่าขนาดใหญ่แค่ไหน ไม่ธรรมดาเลยค่ะคุณผู้ชมใส่กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ได้ถึง สอง ใบเลยทีเดียวแถมถ้าซ้อนกันนี่ก็ได้ถึง สาม และ สี่ ใบเลยทีเดียวนะคะ และที่โดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะคะ กับเจ้าคันนี้นะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองพันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด แถมยังเป็น โฟร์เมติก Full Time เป็นเครื่องยนต์ดีเซล แถมขับเคลื่อนสี่ล้อ โอ้โห สมรรถนะดีเยี่ยมแถมประหยัดน้ำมันอีกไม่ซื้อไม่ได้แล้วล่ะค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ภายในห้องโดยสารของรถคันนี้แล้วนะคะ เอ้ย กว้างกว่าที่คิดคุณผู้ชมค่ะ ตอนแรกมองภายนอกรู้สึกว่ามันจะดูสูงๆอย่างเดียวหรือเปล่า แต่พอเข้ามาข้างในนี่กว้างเลยทีเดียวค่ะ และเบาะของเขาเป็นเบาะ silk beige นะคะ รวมถึง trim ชุดแต่งแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเป็นสีดำนะคะ มันทำให้ห้องโดยสารเนี่ยนอกจากจะดูหรูหราดูกว้างขวางแล้วมันยังดูทันสมัยอีกด้วยค่ะพี่โจ
ใช่ครับผม แต่โดยรวมนะครับ รถคันนี้เนี่ยถ้าจะให้น้องพลอยเลือกสักหนึ่งออปชันนะครับที่น้องพลอยชอบมากที่สุดในมุมของผู้หญิงนะครับ น้องพลอยชอบออปชันตัวไหนมากที่สุดครับ
อืม ต้องบอกว่าเวลาเราไปต่างจังหวัดค่ะพี่โจเราชอบซื้อน้ำซื้อขนมจากปั๊มมากินบนรถอยู่แล้วนะคะแล้วเผอิญว่าคันนี้เนี่ยเขามี
ครับผม อ่าครับผม ครับ
option option หนึ่งที่พลอยชอบมากๆเลย
ครับผม
เขาสามารถรักษาอุณหภูมิของน้ำที่เราซื้อมากินได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อืมครับผม
สมมติว่าซื้อกาแฟร้อนมาเราก็เอาใส่ไปในช่องแก้วน้ำแล้วปรับตรงนี้ไปที่สีแดงมันก็สามารถรักษาอุณหภูมิของแก้วน้ำไว้ได้เลยค่ะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม ครับ ครับผม แล้วถ้าเป็นกาแฟเย็นล่ะครับ
กาแฟเย็นก็สามารถรักษาอุณหภูมิเย็นของแก้วน้ำไว้ได้อีกด้วย
อ๋อ
เลือกได้ทั้งร้อนและก็เย็นโห happy
ใช่ครับ ถือว่าเป็นออปชันเล็กๆนะครับที่คันนี้มีแล้วก็เข้ากับผู้หญิงสวยๆแบบน้องพลอยเลยครับ <laughs> นอกจากออปชันดีๆ แบบนี้แล้วนะครับ ยังมีโหมดการขับขี่ที่ครบครันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของโหมดการขับขี่นะครับมาถึง ห้า โหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโหมดออฟโรดนะครับ Slippery นะครับที่ขับตอนฝนตกนะครับ หรือว่าจะเป็นโหมด Comfort นะครับหรือสปอร์ตขับขี่เร้าใจ หรือว่าโหมด Individual นะครับที่ปรับตามความเหมาะสมของผู้ขับขี่นั่นเองนะครับในส่วนหน้าจอนะครับมาด้วยหน้าจอแบบ Audio ยี่สิบ นะครับสามารถปรับโหมดต่างๆ ได้อย่างง่ายดายและพร้อม Navigation Map ไทยให้ด้วยนะครับ
นี
และในส่วนข่องตำแหน่งผู้ขับขี่เองนะครับมาด้วยพวงมาลัยทรงสปอร์ต สาม ก้านพร้อมปุ่ม multifunction นะครับและก็คันนี้นะครับยังมาพร้อมกับการปรับเบาะไฟฟ้าและจดจำตำแหน่งไว้ได้ สาม ตำแหน่ง เรียกได้ว่าทั้งฟังก์ชันของผู้หญิงสุดสวย และผู้ชายที่น่าจะหน้าตาดีนะครับ <laughs> ก็ครบอยู่ในคันนี้คันเดียวเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมค่ะ รถคันนี้โดดเด่นไม่แพ้ใครเลยทีเดียวนะคะ กับ GLE สองห้าศูนย์ ดี Exclusive คันนี้นะคะ สีภายนอกว่าโดดเด่นแล้วนะคะ ด้วยสี Tannerite Grey ภายในเขายังตกแต่งด้วยเบาะสีเบจทำให้รถคันนี้เนี่ยนอกจากจะดูหรูหราแล้วยังดูสะอาดสะอ้านอีกด้วยค่ะพี่โจ้คะ
ใช่ครับ
และที่สำคัญนะคะคันนี้เขาเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขับเคลื่อนเนี่ยดีเยี่ยมสมรรถนะก็ต้องดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับ กับคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz GLE สองห้าศูนย์ ดี Exclusive นะครับ มาพร้อมกับสีเทาพิเศษ ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silk Beige นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะครับ ในส่วนของออปชันตัวรถนะครับ มาด้วยไฟหน้าแบบ Intelligent Light System ล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ฝาท้ายไฟฟ้า ภายในนะครับ มาด้วยชุดเครื่องเสียง Audio ยี่สิบ เบาะ Memory Package และพร้อมการขับขี่แบบครบครันเลยทีเดียวนะครับ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ GLE สองห้าศูนย์ ดี Exclusive สีเทาคันนี้นะคะ สีเทาเนี่ยเป็นสีที่มาแรงสำหรับปีนี้มาก ๆ เลยนะคะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นสีที่โดดเด่นแล้วก็ฮอตไม่แพ้ใครเลยทีเดียว เพราะว่ามีมาเท่าไหร่สีเทาเนี่ยขายหมดเกลี้ยงตลอดเลย ตอนนี้ในโชว์รูมของเรานี่เหลือสีเทาน้อยมาก
ใช่แล้วครับ
ที่สำคัญคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้ามาช็อปเข้ามาชมกันนะคะ
ใช่ครับผมชมไลฟ์ของเราจบแล้วนะครับ ก็มาที่โชว์รูมของเราได้นะครับ เราปิดนะครับ หกโมงเย็นวันนี้ยังไงห้ามพลาดเลยทีเดียวครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย